รวมเด็ดข่าวฮอตประจำสัปดาห์ เริ่มต้นกันข่าวดราม่าที่หลายคนให้ความสนใจสำหรับเรื่องราวแตกหักสะบั้นรักบนโลกโซเชียลฟาดกันสนั่นสำหรับณัฐ จุฑารัตน์และนักร้องหนุ่มโชครถแห่เมื่อฝ่ายหญิงออกมาแฉยับถูกนอกใจแม้จะให้อภัยมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนแถมยังออกตัวแทนหมดจนคนเกลียดทั้งประเทศแต่ล่าสุดกลับถูกแจ้งความจับจากสามีแถมฝ่ายชายยังบุกมาไล่ถึงบ้านล่าสุดสาวนัทได้โพสต์คลิปปิดฉากความรักสิ้นสุดการใช้ชีวิตคู่ด้วยการเดินทางไปเซ็นหย่าเป็นที่เรียบร้อย ไปต่อกันที่เรื่องราวดีๆส่งตรงถึงประเทศฝรั่งเศสกับนักแสดงสาววุ้นเส้นวิริฒิพาที่ได้ออกมาโพสต์คลิปบรรยากาศประกาศข่าวดีผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวหลังจากที่ถูกแฟนหนุ่มรุ่นน้องขอแต่งงาน หลังจากคบหาดูใจกันมานานถึงสี่ปีท่ามกลางแฟนคลับแห่ยินดีกันเต็มโลกออนไลน์ และต่อกันที่ว่าที่คุณแม่ป้ายแดงของวงการบันเทิงไทยสองคนด้วยกันสำหรับนางเอกสาวสวยฟ้ายงวรีที่ได้คลอดลูกสาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่ามีชีวิตอยู่และหายใจเพื่อยินดีต้อนรับสู่โลกโจแอนนามารีเธอเกิดที่วอชิงตันขอบคุณทุกคนสำหรับความรักและการสนับสนุนและอีกคนคือนักแสดงสาวน้ำฝนพัชรินที่ได้กำเนิดลูกชายคนแรกแล้วที่โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทโดยตั้งชื่อสุดน่ารักความหมายดีว่าน้องเวลา ข้ามฟากมาที่ดราม่าบ้างค่ะสำหรับกรณีที่นางงามขวัญใจมหาชนอิงฟ้าวราหะได้ใช้เท้าเขี่ยชุดของมิสแกรนด์แคมโบเดียบนเวทีตอนเดินฟินาเล่ทำให้เกิดกระแสดราม่ามองว่าสาวอิงฟ้าทำตัวไม่เหมาะสมซึ่งทางด้านสาวอิงฟ้าก็ได้ออกมาเคลียร์ว่าตนไม่ได้มีเจตนาไม่ดีมันเป็นการคิดแค่ หนึ่งถึงสอง วินาทีในการแก้ไขถ้าก้มลงไปก็กลัวมงตกแต่ถ้าไม่เตะออกตนก็อาจจะลื่นล้มได้ซึ่งก็น้อมรับคำติชมสุดท้ายต้องขอโทษแฟนคลับของมิสแกรนด์แคมโบเดียด้วยปิดท้ายกันที่ข่าวของนักแสดงชื่อดังของจีนจ้าวลู่ซือที่มีผลงานมากมายล่าสุดเธอเดินทางมาเมืองไทยครั้งแรกในรอบสี่ปีโดยลงเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิท่ามกลางการต้อนรับสุดอบอุ่นจากเหล่าแฟนคลับเพื่อมางานอีเวนต์ วี ที วี ในฐานะแบรนด์แอมบาสเดอร์ของ วี ที วี โดยบนเวทีเธอได้สร้างความน่ารักสดใสให้เหล่าบรรดาแฟนคลับไทยให้ใจวาวุ่นสนั่นแถมยังโชว์ skill พูดไทยได้แบบชัดเจนมาก